ดาวมฤตยูนะคะเป็นดาวที่โคจรค่อนข้างนานนะคะใช้เวลาเจ็ดปีในแต่ละภพเรือนนะคะสำหรับปัจจุบันดาวมฤตยูของชาวตุลอยู่ในภพเรือนใดส่งผลอย่างไรในห้วงปัจจุบันจนถึงปีเจ็ดสองไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีตุลรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า ตุลาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายนก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับดาวมฤตยูนะคะเป็นดาวที่โคจรค่อนข้างช้านะคะแล้วก็นานนะสำหรับล่าสุดนะคะก็คือย้ายไปเมื่อ แปด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเข้าสู่ภพเรือนมรณะของชาวตุลนะคะเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับตัวตนด้วยเนื่องจากเป็นเรือนของดาวศุกร์นะซึ่งดาวศุกร์ก็คือดาวประจำตัวของชาวตุลนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะยังอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนการเงินด้วยดังนั้นชาวตุลนะคะก็ถือว่าจะเป็น ราศีนะคะหรือลัคนาราศีที่ดาวมฤตยูก็ส่งผลสัมพันธ์กับเรื่องหลักๆของชีวิตนะคะสำหรับภพเรือนมรณะนะคะเป็นภพเรือนของเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะคะรวมไปถึงมรณะก็คือเรื่อง ต่างประเทศเรื่องทางไกลนะคะสภาวะการจบจากพัดพรากนะหรือจบวาระต่างๆนะถือว่าก็อาจจะมีได้นะในห้วงเวลาที่ดาวมฤตยูอยู่ถึงปีเจ็ดสองนะคะดังนั้นอะไรที่เป็นเชิงเปลี่ยนแปลงนะคะเชิงผันผวนเชิงที่จะต้องเกิดการตัดสินใจนะครั้งสำคัญในชีวิตก็อาจจะเป็นห่วงเวลาเจ็ดปีนี้นะคะที่จะเกิดขึ้นกับชาวตุลนะคะสำหรับภพเรือนมรณะยังเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่อง สินทรัพย์เรื่องมรดกนะคะเรื่องการสืบทอดกิจการนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงเปลี่ยนรูปแปรสภาพนะจากเก่าไปใหม่จากใหม่ไปเก่านะเรียกว่าจะเป็นห่วงเวลาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวได้นะคะสำหรับดาวมฤตยูนะคะส่งผลในเชิง ผันผวนได้ดังนั้นนะคะในเชิงเรื่องของอยู่ตรงข้ามกับเรื่องเงินนะก็จะมีจังหวะบางครั้งจะได้เงินนะคะโดยเฉพาะต่างชาติต่างแดนต่างภาษาโดดเด่นนะคะเรื่องเงินทองจากความแปลกใหม่นะไฮเทคเทคโนโลยีนะอะไรที่เป็นเชิงนวัตกรรมนะคะส่งผลดีนอกจากนี้นะคะมันเป็นภพเรือนเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บสุขภาพได้ด้วยบางท่านจึงหาเงินได้จากแวดวงนี้ในขณะที่ชาวตุลนะคะก็ต้องระมัดระวังในเชิงสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ การที่ดาวมฤตยูนะคะไปอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินทองนะคะก็ส่งผลดีในเชิงเรื่องของเงินแปลกๆได้นะเงินจากมรณะมาเป็นลาภให้กับชาวตุลนะคะไม่ว่าเงินมรดกเงินสินทรัพย์นะคะเรื่องของต่างประเทศนะหรือเงินที่เป็นเชิงลักษณะชดเชยนะคะอะไรที่เป็นการแปรรูปแปรสภาพส่งผลเป็นการเงินการทองให้กับชาวตุลนอกจากนี้นะคะ ยังหมายถึงเรื่องภาระค่าใช้จ่ายดังนั้นในห่วงเวลาที่ดาวมฤตยูเล็งภพเรือนการเงินนะคะบางครั้งจึงมีรายจ่ายนะเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันนะคะส่งผลให้เรื่องเงินทองมักจะ บริหารควบคุมต้องใช้ความสามารถสูงขึ้นนะเนื่องจากบางครั้งจะมีลักษณะผันผวนนะคะมีรายจ่ายเยอะนะรวมไปถึงเงินทองมักมีลักษณะได้มาแล้วมีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปเงินทองอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะคะ สำหรับดาวมฤตยูในภพเรือนมรณะนะคะก็ส่งผลดีในเชิงคุ้มภัยนะเนื่องจากเป็นภพเรือนที่ดาวมฤตยูนะคะส่งผลให้เรื่องของอุปสรรคศัตรูคู่แข่งนะคะก็อาจจะมีได้ในช่วงนี้นะแต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้เนื่องจากส่งผลในภพเรือนทุกสถานภพนะคะในเชิงคุ้มภัยให้ประโยชน์กับชาวตุลรอดพ้นเรื่องราวต่างๆมาได้แบบเฉียดฉิวนะอะไรที่เป็นเชิงเรื่องของศัตรูนะคะคู่แข่งคู่อาฆาตนะคะก็ทำอะไรมากไม่ได้เนื่องจากดาวมฤตยูตรงนี้นะคะให้ประโยชน์ในเรื่องดังกล่าวนะคะสำหรับณปัจจุบันนะคะจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้านะคะดาวพฤหัสจะอยู่คู่กับดาวมฤตยูในภพเรือนมรณะของชาวตุลนะคะส่งผลในเชิงความผันผวนเปลี่ยนแปลงในเชิงสังคมได้นะบางท่านจะมีเหตุ ปรับตัวค่อนข้างมากนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการโยกย้ายนะคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงในบ้านในครัวเรือนนะอันเกี่ยวเนื่องมาจากพี่น้องนะคะก็อาจจะมีได้นะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องสหัชชะของชาวตุลนะคะก็คือเรื่องในเชิงสังคมเรื่องคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทมิตรสหายรวมถึงพี่น้องนะคะนอกจากนี้ดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนอรินะคะส่งผลกับเรื่องของการมักจะต้องไปเกี่ยวข้องกับความหมายของดาวพฤหัสนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเรียนการศึกษานะอาจหมายถึงการแบกรับภาระรายจ่ายนะเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวนะคะเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะใครทำงานในเชิงหน่วยงานองค์กรนะคะก็เป็นห้วงสภาวะที่มักจะมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆบ่อยนะคะบางท่านจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพภาระเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เนื่องจากดาวพฤหัสก็เป็นความหมายในเชิงเหล่านี้นะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะอยู่กับชาวตุลนะคะในภพมรณะไปจนถึงเดือนพฤษภาคมหลังจากนั้นจะเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะซึ่งถือว่าจะเป็นภพเรือนที่ดีขึ้นนะสำหรับชาวตุลดาวมฤตยูนะคะเป็นดาวที่ส่งผลปุบปับฉับพลันในเชิงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะณปัจจุบันนะคะไปอยู่ในภพเรือนมรณะซึ่งก็เป็นความเปลี่ยนแปลงของชาวตุลได้นะโดยเฉพาะอยู่ตรงข้ามกับเรื่องเงินเรื่องฐานะรายได้รายรับนะคะดังนั้นถือว่าชาวตุลนะก็จะเป็นราศีหรือลัคนาราศีนะคะที่ดาวมฤตยูก็อาจจะส่งผลปุบปับฉับพลันได้ในเชิงเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงฐานะนะคะจากเรื่องของเก่าของเดิมการแปรรูปแปรสภาพนะคะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการได้รับการสืบทอดมรดกสินทรัพย์นะหรือแม้แต่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงใดๆบางครั้งนะคะส่งผลดีในเชิงเรื่องฐานะการเงินของชาวตุลได้นอกจากนี้นะคะยังอาจจะเปลี่ยนแปลงแบบสิ้นเชิงกับเรื่องของตัวตนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการนะคะเรื่องตัวตนเรื่องของไอเดียความคิดต่างๆหรือว่าบทบาทในชีวิตในห้วงเวลาเจ็ดปีนะคะก็อาจจะมีลักษณะพลิกผันเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวตนของชาวตุลนะคะและเช่นเดียวกันนะคะภพเรือนมรณะจะเป็นเรื่องรายจ่ายการเสียเงินนะเรื่องของการจบจากผัดพลากดังนั้นในเชิงความผันผวนเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นได้นอกจากนี้นะคะเรื่องของ การใช้จ่ายเงินเป็นเงินก้อนเงินใหญ่เงินเยอะก็เป็นได้เหมือนกันนะเนื่องจากมรณะก็คือเป็นสภาวะการใช้จ่ายเงินนะคะเรื่องของการสูญเสียเงินจากเรื่องเหตุจำเป็นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนอกจากนี้นะคะในเชิงเรื่องของมิจฉาชีพเสียรู้นะหรืออะไรที่เป็นเชิงหลอกลวงอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะดาวมฤตยูนะคะจะอยู่ค่อนข้างยาวนานนะคะไปจนถึงปีเจ็ดสองนะโดยมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวตุลนะคะซึ่งจังหวะในเรื่องของการได้รับผลนะก็มาจากเรื่องของการเกาะเกี่ยวกับกระแสนะคะความเปลี่ยนแปลงรอยต่อยุคสมัยต่างๆรวมทั้งนะคะบางจังหวะเป็นห่วงเวลาของการได้รับโอกาสทางเลือกนะคะรวมไปถึงเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าสิ่งเดิมนะนำมาดัดแปลงปรับปรุงนะคะ บางอย่างนะคะมีอันต้องจบลงนะหรือไปต่อไม่ได้นะคะแต่อย่างไรก็ดีดาวราหูนะคะของชาวตุลเป็นความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องการริเริ่มสิ่งใหม่ได้ด้วยนะดังนั้นชีวิตนะคะหากมีบางอย่างต้องจบลงก็หมายถึงการมีสิ่งใหม่นะคะเรื่องของการมีความหวังกับเรื่องใหม่ๆก็มีเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ ดาวมฤตยูก็เหมือนดาวดวงอื่นๆนะคะมีสภาวะเดินหน้าถอยหลังนะแล้วก็บางช่วงก็โคจรวิปริตได้นะคะบ่งบอกถึงสภาวะความไม่แน่นอนนะรวมทั้งความผันผวนในชีวิตเกิดขึ้นได้นะคะรวมทั้งดาวมฤตยูบันดาลความพลิกผันในเชิงจาก จนเป็นรวยรวยเป็นจนได้เหมือนกันเนื่องจากในห้วงเวลานี้นะคะเล็งภพเรือนกดุมภะก็คือเรื่องเงินของชาวตุลจังหวะพลิกผันนะคะอย่างที่เราได้ยินในข่าวนะหรือคนรอบตัวมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะสำหรับดาวมฤตยูนะคะในภพเรือนมรณะอยู่ไปจนถึงปีเจ็ดสองนะคะเป็นห้วงเวลาที่เรื่องของความเปลี่ยนแปลงพลิกผันเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบนอกจากนี้นะคะมันยังเป็นเชิงเรื่องของการจบลงจบวาระเริ่มต้นใหม่นะหรือการเปลี่ยนแปลงก็มักจะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชาวตุลอยู่เสมอนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องสภาพแวดล้อมรอบตัวนะคะขอให้เป็นห่วงเวลานะคะที่ดีสำหรับชาวตุลในการเปลี่ยนแปลงตนเองนะคะเรื่องของฐานะทางการเงินรวมทั้งขอให้มีโชคลาภปุบปับฉับพลันสำหรับชาวตุลทุกท่านนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ